สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TG-Betta Genetic อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาดูเทคนิคดีๆที่ผมเคยบอกไปในสี่เทคนิคนะครับว่าวันนี้ผมจะมาทำให้เห็นว่าสี่เทคนิคในการเพาะปลาของผมนั้น ในการรัดสองคอมรูปแบบต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับในส่วนการเพาะสองคอนผมแนะนำบ่อที่หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรยี่สิบขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้าเป็นภาชนะเล็กมากจนเกินไปเนี่ยผมไม่แนะนำเพราะว่าเดี๋ยวลูกปลามันออกมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว มันจะแน่นเราต้องมาขยันแยกบ่ออย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าอย่างนี้มันอยู่ในบ่อเลยถ้าแน่นผมก็ต้องแยกเป็นสองบ่อเหมือนกันนะครับ วิธีการรัดปลาสองคอนยังไงคือเราจะให้พ่อแม่ปลาอยู่ด้วยกันได้ไข่แล้วก็อยู่ด้วยกัน จนกว่ามันจะรัดไข่รอบที่สองก็คือหมายความว่าให้พ่อแม่ช่วยกันเลี้ยงลูกปลานั่นเอง น้องๆมือใหม่จะบอกว่าเฮ้ยพี่บังแล้วแม่ปลามันไม่กินลูกปลาเหรอ จริงๆด้วยธรรมชาติของสัตว์ทั่วไปนะครับคุณผู้ชมแม่เนี่ยเขาจะต้องรักถนอมลูกถูกไหมมันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์เพื่อไปทั่วไปในการที่ดำรงเผ่าพันธุ์และก็สืบต่อพันธุกรรมของเขาไว้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าไม่ว่าไม่ใช่ว่าแค่ปลานะที่จะกินลูกตัวเองสุนัขเสือสิงโต สัตว์เหล่านี้ก็กินลูกตัวเองทำลายรังเหมือนกันนะครับเพราะอะไรทำไมถึงกินลูกตัวเอง สัตว์เหล่านั้นจะมองว่ารังเหล่านั้นที่เขาอยู่มันเริ่มไม่ปลอดภัย นะครับอย่างเช่นมันมีศัตรูมาบุกรุก การที่เขาปล่อยลูกไว้ก็ยังไงอยู่ดีตายอยู่ดีเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมให้ลูกเขาเป็นเหยื่ออาหารให้ใครเขาทำลายลูกเลยนะครับหรือกินลูกตัวเองเลยสุนัขสิงโตพวกเสือพวกอะไรอย่างนี้ก็เป็นเหมือนกันถ้ารู้สึกคุกคามรู้สึกไม่ปลอดภัย ทีนี้การเพาะปลาสองคอนเราต้องทำอันดับแรกผมจะจำลองระบบนิเวศมาอยู่ ในบ่อก่อนเหมือนเช่นจำลองระบบนิเวศยังไงพี่บัง คือเหมือนให้มันอยู่ในธรรมชาตินะครับวิธีการจัดบ่อก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้อ่ะมาดูกัน เดี๋ยวหนึ่งค่อยๆซูมมาสิ่งที่ผมเตรียมผมเตรียมถังคุกระมังนะครับเป็นอย่างนี้เป็นแนวลึกเข้าไป แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมคือหนึ่งพืชธรรมชาติถ้าไม่มีเป็นใบก้านมะยมเป็นอะไรก็ได้ที่มันจัดรูปแบบให้เป็นธรรมชาติหน่อยนะครับ ผมใช้หญ้าพองลมหรือไผ่น้ำวันนี้ผมจะเพาะสองคอกนะผู้ชมเดี๋ยวเอาไว้ในบ่อนี้ก่อนคอกนึงอ่ะมาดูที่บ่อนี้นะครับ ผมจะจัดระบบนิเวศใส่ลงไปในถังนะครับถังเป็นอย่างนี้นอนไว้ ใส่บึ้มเข้าไปเลย ดันเข้าไปลึกๆนะครับ อ่าทีนี้ ในน้ำนะครับผมผสมใบหูกวางน้ำใบหูกวางผสมเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม หลักๆก็เหมือนกันอ่ะมาดูนะครับอึ๊บเดี๋ยวผมยกให้ดูว่าอันนี้คือน้ำที่ผมผสมไว้อ่ะแอดมินดูนะ ที่ผมเคยบอกไปเทคนิคแรกก็คือเท่าไหร่ครับสิบลิตรต่อ ยาแก้อักเสบหนึ่งเม็ดผมใช้ยาแก้อักเสบตัวนี้ยี่ห้อนี้นะครับคุณผู้ชม หลายคนถามนะ เข้ามาก็ส่งรูปให้ดูนะครับคุณผู้ชมอันนี้ดำแดงนะเป็นยี่ห้อนี้ ใช้แล้วคือมันคลีนบ่อดีปลาตีวอร์ดดีมากนะครับอ่ะเมื่อกี้ใส่อะไรไปแล้วครับมีถังมีคุกกระมังแล้วถูกไหม ผมใส่พืชน้ำลงไปนะครับใบหูกวางสังเกตว่าผมจะไม่ใส่เลยเพราะว่าผมผสมน้ำใบหูกวางลงไปเรียบร้อยแล้ว แต่ผมจะฉีก ขยำขยำนี้นะคุณผู้ชม ใส่เข้าไป เพื่ออะไรครับเพื่อจำลองระบบนิเวศของเขาแล้วก็มันเป็นที่เกาะวอร์ด จะเห็นได้ว่าตรงบ่อนี่โล่งหมดเลย ถ้าคุณเป็นพ่อปลาคุณจะตีตรงไหน คุณต้องเข้าไปตีในนี้ถูกไหมเพราะระบบนิเวศหญ้าเยอะมันเหมาะกับการที่ลูกอยู่มาก อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ เกลือ ทำปลาอย่าอ่อนเกลือนะครับผมพยายามบอกเสมอโรยไป หนึ่งกำมือสองกำมือได้หมดนะครับบ่อเม็ดยี่สิบผมจะใช้มาสองกำมือนะคุณผู้ชม โรยนี้ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะเกลือมีไว้ทำไมพี่บางผมบอกทุกคลิปเสมอนะครับตัวนี้เพื่อ คุมค่าน้ำนะครับไม่ให้ในส่วนของโปรโตซัว มันเติบโตแล้วก็คุมพวกแบคทีเรียไม่ให้มันโตและแตกตัวเร็วมากจนเกินไป ใส่อะไรไปแล้วบ้างแล้วครับยาแก้สิบหนึ่งเม็ดนะน้ำใบหูกวางที่ผมปั่นไว้ตีออกไว้สิบลิตรเทเข้าไปให้น้ำเป็นสีชาอย่างนี้ พืชน้ำใส่ไปใบหูกวางใส่ไป สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ผมทำ จริงๆการเพาะปลามันมีหลายสูตรมันมีร้อยแปดวิธีนะครับแต่เทคนิคของผมผมจะให้ ลูกไรลงไปด้วยเลย ถามว่าพี่บังทำไมต้องให้ลูกไรวะ ผมเพาะไม่ให้ลูกไรก็ได้ลูกเหมือนกัน <laughs> การเพาะปลามันมีร้อยแปดวิธี จริงๆผมจำลองเหตุการณ์เหล่านี้ก็เพราะว่าคือถ้าผมเป็นพ่อแม่ปลา ผมจะรู้สึกว่ามันจะสบายใจมันจะไม่ระแวงเพราะเห็นได้ว่า เวลาพ่อปลาเข้าลงไปในบ่อถูกไหมถ้าผมเป็นพ่อปลาเองผมจะเช็คว่าเฮ้ยเออมันมีลูกไร แหล่งอุดมสมบูรณ์ระบบนิเวศดีมีไผ่น้ำให้ลูกเกาะได้มีวอร์ดอะไรได้ มันไม่มีเหตุผลไหนเลยที่พ่อปลาจะไม่ไม่ตีไข่เอ้ย เขาเรียกอะไรแม่ปลาจะไม่ไข่หรือพ่อปลาจะไม่พาตัวเมียเข้ามารัดเพราะว่าระบบนิเวศมันสมบูรณ์มาก เห็นไหมนี่คือเราก็จำลองไปอ่ะลูกลายผมอยู่นี้แล้วผมใส่เข้าไปเลยบึ้ม ใส่เข้าไป ลูกลายนะครับใส่เข้าไปแต่จริงๆผมใส่ไปก่อนนะนี่นะคุณผู้ชมอันนี้ผมมาให้เป็นตัวอย่างว่ามีอะไรบ้าง อ่ะผมใส่เข้าไป ลูกลายเรียบร้อยหญ้าไผ่น้ำเรียบร้อยตามคลิปวิดีโอเลยเรียบร้อยทุกอย่างจบกระบวนการมีแค่นี้พอแล้ว แล้วทำไงต่อพี่บังนี่ผมจะเพาะคู่นี้ครับคุณผู้ชมคืนนี้ นี่คือเป้าหมายในการ breed ของผม ตัวนี้ ผมแบ่งจากพี่น้องมานะครับ เป็นเอ่อเอเลี่ยน ดี ที Half Moon หรือ เอเลี่ยน Half Moon สองหางตัวนี้สวยมากคุณผู้ชมผมชอบ แล้วมันแบ่งครึ่งได้ balance ด้วยอันนี้เดี๋ยวถ้ามีลูกแล้วผมจะเอ่อมาแบ่งปันให้พี่น้องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกคอกหนึ่งในส่วนของ Half Moon อันนี้ก็พี่น้องก็แบ่งมาให้เหมือนกันครับ อันนี้เป็น Black Copper Gold Half Moon นะครับคุณผู้ชม เห็นไหมในการที่ผม breed สองคู่นี้มันจะมีแผนของมันเสมอ ลูกๆมาผมจะทำไงกันครับคุณผู้ชมผมจะเอามาไขว้กันผมจะทำ cross breed เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมได้ลูกคู่นี้ผมล็อกยีนไว้ก่อนถูกไหมเสร็จแล้วผมจะมา breed อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ เข้าอย่างนี้เลย นี่เข้าอย่างนี้เลยผมทำอะไรครับคุณผู้ชมสองหางตีกับ Half Moon สองหางหางยาว ดี ที Half Moon ตีกับ Half Moon ผม cross breed มาเลยครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะทำให้ปลาปลามันมีความเป็นเกล็ดดำแล้วมันลอกเหมือน Black Copper Gold นี่คือการเดินทางในการไขว้สายแต่ที่แรกผมเก็บสายไว้ก่อนเพราะผมมีแค่อย่างละคู่เอง ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมต้องเก็บพันธุกรรมของเขาไว้ก่อนผมจะ breed อันนี้ก่อน เดี๋ยวฝากติดตามผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆว่าผมทำอะไรไปถึงไหนบ้างแล้วอ่ะเสร็จแล้วมา breed คู่นี้ก่อนผมจะ breed สองข้อนะอันนี้ลงนี่รัดสอง horn เหมือนกัน ข้อดีของการรัดสอง horn อย่างหนึ่งคือหนึ่งการตัวเมียไม่จำเป็นต้องเทียบไปท้องแก่อันนี้ไม่ต้องอันนี้ท้องไม่แก่มากเดี๋ยวเขาไปจีบในบ่อเองนะครับคุณผู้ชม หลักการง่ายเทลงไปเลยบึ้ม อ่ะตัวเมียไป ตัวผู้ไป ทำทุกอย่างให้มันง่ายนะครับ ถ้าเราเข้าใจระบบแล้วมันจะง่าย อันนี้ save พ่อปลาด้วย save แม่ปลาด้วย เดี๋ยวเขาจะจีบไปเองนะครับ เดี๋ยวเขาจะวิ่งหนังอินเดียเขาจีบมันเอง เราเฝ้าดูอย่างเดียวว่า พอว่าในในถังตีวอร์ดเลื่อนถ้าตีวอร์ดส่วนมากจบครับ แล้วได้ไข่เสร็จแล้วปึ้ง เราไม่ต้องเอาตัวเมียออกคุณผู้ชม เราไม่ต้องหยิบตัวเมียออกปล่อยมันไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ถ้าเป็นตัวแล้วเป็นยังไงครับคุณผู้ชมได้ไข่แล้วตัวผู้จะไล่ออกมาจากถังไล่ตัวเมียจากถังตัวเมียก็จะมากินไลผมก็จะให้อยู่ตลอดเวลานะอาหารผมจะให้ไลตลอดเวลา ตัวผู้เวลาได้ลูกเป็นตัวเรียบร้อยแล้ว เขาจะออกมาต้อนตัวเมีย พอดีจังหวะอาทิตย์หนึ่งกว่าๆเกือบสองอาทิตย์เป็นไงครับ ไข่เริ่มสุกอีกคอนหนึ่งเขาจะไปรัดอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณจะได้ปลาสองรุ่น ลูกปลาสองรุ่นที่เกิดจากพ่อแม่เดียวกัน ระยะเวลาห่างกันไม่เกินสองอาทิตย์ ลูกปลาได้เยอะไหมได้เยอะ ทีนี้พี่บางผม <laughs> เอาสามคอนได้ไหมสามคอนผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ารุ่นต่อไปลูกออกมา คอนแรกลูกมันจะสเกลมันจะใหญ่มากเกินไป มันจะไอตัวเล็กๆที่รุ่นคอนสามเนี่ยคือไม่ค่อยโตละเพราะมันจะถูกไอตัวใหญ่แย่งอาหารกินหมดสองฮอนก็เยอะแยะแล้วครับ เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าได้ลูกคอนที่สองออกมาแล้วก็เก็บ แม่ออกหรือจะเก็บพ่อออกก็ได้หมดแล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้มาทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าในส่วนของที่ผมจะเพาะปลาสองฮอน เดี๋ยวได้ลูกไม่ได้ลูกยังไง ผมจะมาอัปเดตคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ผมลาสองบ่อนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งหรือฮอนสองผมจะไปทำคลิปต่อเนื่องจากคลิปนี้อีกทีหนึ่ง อ่ะงั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน ผมเชื่อว่า น่าจะโอเค ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่ามีเทคนิคดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับ เพราะว่าทุกๆครั้งที่ผมลงคลิปท่านจะได้เห็นก่อนใครแม้แต่การที่แบ่งปันนะครับ การแบ่งปันนี่สำคัญมากเพราะว่าผมจะแบ่งปันให้พี่น้องในราคาที่เบาๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ ได้เด้งก่อนได้เห็นก่อนได้เลือกก่อนเพื่ออัปเดตตัวไหนที่เป็นปลาใหม่ๆขึ้นมาท่านได้ไปพัฒนาด้วยนะครับ ถ้าเรามีถ้าผมมีท่านก็แบ่งไป เราร่วมแบ่งปันพัฒนาไปด้วยกันชอบในสิ่งเดียวกันรักในสิ่งเดียวกันครับ งั้นคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ